นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโข โน เตวะ ปัญสามิ ข้าแด่มหาราชาเจ้า ข้าบ่หันลูกเต้านุ่งไว้ เย สัตตา อันว่าสัตว์โตใดมาฆ่าหื้อลูกกำพร้าต๋าย กาโก ลาปิ นะ วาสันติ แม่นว่านกและกาป่าก็บ่มาร้องว่ากากา สองโสภาเอ๋ยแก้วแม่ ต๋ายแล้วแต่ยามใดนี้จา อันว่ากำตุ๊กขเวทนาก็จื้อถูกต้อง สำแดงเข้าสู่ห้องศาลา นางก็ไปแสวงหาเล่าขอบตี้เก่าหลายตี้ นางมัทรีก็ไปไกลนักโสด นับว่าได้ 15 โยชน์ นางเตียวไปวันเดียวก็รอด แลงฮอดแล้วคืนมา ยืนอยู่ส่องหน้าผา คาสัตราแก่นไทย ร้องร่ำไห้ไปมาก็มีแล ตะมะทัง ปะกาเสนโต สัตถา อาหะ สัตถา สัพพัญญูตนล้ำเลิศ ก็บังเกิดธรรมเตสนาว่า สา ตัตถา ปริเทวิตวา ภิกขเว ดูราภิกขุตังหลาย ในเมื่อราชามัทรีแล่นไปหาลูกเต้า พับจอดเก๊าไม้และดาวดอย ก็บ่หันรอยตี๋นสักแห่ง นางเต้าแต่งขึ้นมา เยถามหายังลูกน้อยว่าลูกข้ากว่าตางใด สองสายใจ๋เอ๋ยแก้วแม่ ต๋ายแล้วแต่ยามใด กาในไผก็บ่มาร้อง เจ้าปี้น้องรอยต๋ายแล้วบ่สงสัยจะแล ส่วนว่านางราชมัทรี ตนเป๋นลูกสาวสิริพญามันตราช มียศอาจลือซา นางก็หาบ่ได้ยังแก้วหน่อไท้ตังสอง นางยินมองบ่แล้ว นางแก้วหลอดสยบต้าวตังจันทร์หั้นแล ตี้นั้นมหาสัตว์เจ้ามีต๋นนั้นโศกเศร้าหวั่นไหว เจ้าก็คะนิงในใจ๋ว่า นางมัทรีกูนี้ต๋ายแต๊ หรือว่านางแก้วแม่ต๋ายลืมนั้นจา เจ้าก็มายอเอานาง โหนางขึ้นปาดไว้เหนือตักแห่งต๋นแล้ว ต๋นแก้วกล่าวปริยายกำว่า ดูรามัทรีเหยหน่อไท้ ในป่าไม้ดงเขียว เต้าต๋นกูผู้เดียวเบามีกู ผู้ใดจักมาจ้อยกูปี้เอาแก้วกำพร้าแม่ขึ้นสู่แก่กองไฟ ใผจักมาเป๋นเปิ้นป้อง เหมือนดั่งน้องแก้วราชเต๋มองค์ ก๋างดงเขียวป่าไม้ ดังฤๅนางมาละปี้ไว้อยู่ปายหลัง โอย ตุ๊กขังแต๊หนอ ปอยเดียวปี้จักอยู่ลุ่มเจ้า ใผจักมาจ้อยกูปี้เอาเจ้าสู่เมืองมอญ ยอหัวค้อนมึงแม่ขึ้นสู่แก่กองไฟนั้นจา ดังว่ามึงนางเมื่อต๋ายในเมืองเจตุตรานครใจ๋ใหญ่กว้าง ปี้จักสร้างหีบแก้วและโรงคำ ปายหลังตั้งผาสาทข่ายแก้วหยาดสลีคำ ดงปี้ตั้งมุงอาจดอกแก้วหยาดนอนเคอ รูปเสือสิงห์ดูอาจ รูปนกหยาดลือกร รูปกินนรีนารอนผาดับจอด ดอกไม้สอดนอนเคอ แก้วจดเจอผาดับแล้ว ปี้จักส่งนางแก้วนำไป กุนยายใหญ่แหนแห่ ส่งแม่สู่ดอนแก้วกองไฟ หมู่ตุงใจ๋และจอน้อย ยันย้อยเขิงบูจา มหาจนากุนตังหลายเตียวหยาดจอมผาสาทนางไป ไฟลูกน้อยและไฟดอกไม้ตั้งจอไว้บูจา ปี้จักกระตำส่งสาก๋านนางพญาเข้าป่า คุณสาให้นั้นนึ่ง เวนาการา อันว่าสองเมืองอันล้ำเลิศ คือว่าเมืองมันตราชและเมืองสีวี ก็จักมีอันค่ำเขิกยาวเยือกเลยโกลาหล บัดนี้เจ้าต๋นกูผู้เดียวจักเยียะดังฤๅแล จักได้มึงแม่ป่อยมาต๋ายแก่ป่าไม้ยินพานเจ้นแลหนอ ว่าอั้นแล้ว ต๋นแก้วก็มีน้ำต๋าไหล ล้อมดูใจ๋เรียกร้องว่า น้องแก้วปี้เหย ดังฤๅนางมาละปี้แล้วต๋ายไปนี้จา ยามนั้นมหาสัตว์เจ้าก็กำดูอกแห่งนางลุงเนาเตวี ก็ฮู้ว่าจิตใจ๋นางมัทรีไปขาด ยังอุ่นต้องหันทาบาทมือตน เจ้าก็นำเอาน้ำตุ่นกันตีมาหดหล่อ นางทาก็ใจ๋ดูหั้นแล มหาสัตว์เจ้าอันบ่ได้ถูกต้องตนนาง วางอาลัยเสเบาไก๋ นานว่าได้ 7 เดือนปาย ยามเมื่อเจ้าเบากฎหมายฮู้ว่าตนเป๋นนักบวช โลดไล่อุ้มโหและลูกอก น้ำตาตกเบาขาดหั้นแล สมาปติ อันว่านางมัทรีตนทรงโศกตุ๊กข์มากหลวงหลาย นางก็ต๋ายลืมคิงไปยามนึ่งแล้วจึงขึ้นมาหั้นแล ในเมื่อนางราชมัทรีขึ้นมาแล้ว นางก็ไหว้ตนแก้วโลดถามหายังสองราชบุตราจาใจ๋ว่า ข้าแด่พระจอมไทยเป๋นเจ้า ลูกเต้าข้าไปไหนนั้นจา ตี้นั้นมหาสัตว์เจ้าก็กล่าวซึ่งนางหน่อเนามัทรีว่า ดูรามัทรีเอ๋ยเจ้าปี้ เจ้าจุ่งมีใจ๋เกจุ่มบาน อันว่าสองกุมารลูกแก้ว ปี้ก็ได้หื้อตานแล้วแต่วันวาแลนา ตะมะทัง ปะกาเสนโต สัตถา อาหะ สัตถาสัพพัญญูตนยศยิ่ง ตนแก้วจึงเตสนาเป๋นคาถาว่า ตะมัชฌัง วัตตัง ราชา โพธิ ภิกขเว ดูราภิกขุตังหลาย อันว่าพญาเวสสันตราตนเลิศแล้ว ก็นำเอาน้ำตนแก้วกันตี มาหดตนนางมัทรีจาใจ๋ ก็โลดได้สติใหม่ขึ้นมา นางก็วันตนาถามหาลูกเต้า ยามนั้นพระราศีเจ้าก็จึงจักบอกแจ้งแก่แม่เตวี เมื่อนั้นนางมัทรีก็ยออัญจุลีขาบไหว้ว่า ข้าแด่มหาราชาเป๋นเจ้า ส่วนว่าพระราชาเจ้าก็ได้ลูกเต้าเป๋นตาน ดังฤๅบ่บอกข่าวสารอันนั้นซึ่งข้าอันเป๋นแม่กำพร้าเตวีนี้จา เมื่อนั้นพญาเวสสันตรราสีก็กล่าวว่า ดูรามัทรีเหยนาฏน้อย ปี้เบากล่าวกำอันเป๋นตุ๊กขาค่อยแก่นางเมืองจาแล ดูรามัทรีเหยเจ้าปี้ ยังมีพราหมณ์ผู้หนึ่งเฒ่าแก่ลุกแต่บ้านมันมา ขอเอาตารกาลูกแก้ว ปี้ก็ได้ตานแล้วแต่วันวาแลนา กันว่าบุญรามีจีวิตเบาขาด ก็หากจักได้หันสองน้อยนาฏวงคำวันหนึ่งเบายาจาแล ดูรานางธีโร อันว่าสัปปุริสาตนเลิศแล้ว ก็หาเอาพญาแก้วยอดปรมาสัมโพธิญาณ ยอมสละหื้อตานเบาขาด จึงจักอาจหื้อได้นิพพาน เหตุนั้นปี้จึงสละหื้อตานยังสองกุมารเลิศแล้ว เปื้อแลกเอาพญาแก้วยอดปรมาสัมโพธิญาณ บัดนี้นางจึงอนุโมทนา ซึ่งปริจาคตานสองราแล้ว หื้อรีบได้จอดเวียงแก้วยอดเนรปานแด่เถิน ตี้นั้นนางก็สาธุการอนุโมทนา ซึ่งอุตตมตานอันผาเสริฐแล้ว นางแก้วโลดยินดี ว่าข้าแด่พระราศีเป๋นเจ้า อันว่าข้าศึกฝูงโศกเศร้าคือมัจฉริยธรรม เจ้าก็หากกระตำแป๊แล้ว จึงหื้อลูกแก้วเป๋นตาน เปื้อแลกเอาพญาสัพพัญญุตญาณ หื้อเจ้าได้กระตำตานใจ๋ใจ๋ ล้ำเลิศกว่าเก่า ยิ่งแต่เล่าปายหลังแด่เต๊อะ ว่าอั้นแล้ว ตี้นั้นตูนแก้วก็สนองตอบนางเมืองมาว่า มัทรี ดูรานางมัทรี มึงนางจักกล่าวกำอากำอันนั้นด้วยเหตุดังฤๅ ดังว่ากูปี้เบามีเจตนาใสจื่นจ้อย นับเต้าหื้อลูกน้อยเป๋นตาน จักขวาลก็เบาลางจักไหวหวั่น ดินและฟ้าก็เบาลางจักต้านหาเถิงกั๋น อัศจรรย์จักเกิด อันว่าของตานราปี้น้องแควนผาเสริฐดีดี เมื่อนั้นนางมัทรีอันจักบอกยังโกลาหลนั้น คำเขิกยาวเยิกโตจักขวาลว่าดังนี้ เต ปฐวีสัตโต ข้าแด่พระราศีเป๋นเจ้า แผ่นดินหลวงอันหนาว่าได้ 240,000 โยชนะ ก็ร้องก้องหวั่นไหว กวัดแกว่งไกวสองขึ้น ตั้งแต่ปื้นเถิงมหาพรหม สายผ้าจุมยาวแมบ สาก้อนแตบรายเริง เตวดาเลิงสองหมู่ ตั้งหน้าอยู่สาธุการ หมู่นึ่งจื้อว่านารัตตา ฝูงใจ๋หาญองอาจ หมู่นึ่งจื้อว่าปปตา ตั้งผาสาทตี้จอมดอย ก็ก่อยกระตำก๋านสิ่งจุมตานเบาแล้ว เป่าปี่แก้วบูจา กับตังพญาอินทร์ตนองอาจ มาราธิราชยาวใจ๋จม กับตังพญาพรหมสีหน้า ก็ควันแก่งผ้าบูจา จตุโลกปาลาสี่ต๊าว ก็จงจื้นยาวอนุโมทนา ซึ่งอุตตมตานแห่งมหาสัตว์เจ้า อันได้หื้อลูกเต้าเป๋นตานวันนั้นแล อิติ มัตถิวราโรหาราชาปุตตี ภิกขเว ดูราภิกขุตังหลาย ส่วนว่านางราชมัทรี ตนเป๋นลูกสาวสิริพญามันตราช มียศอาจลือซา วราโรหา ยังฟองขึ้นใหญ่ดูงามใจ๋จ้า ปานดังนางฟ้าอันอยู่ในแหล่งลาตาวติงสา นางก็อนุโมทนา ซึ่งอุตตมตานอันผาเสริฐแล้ว นางแก้วก็ปรารถนา หื้อได้เมือเกิดในจั๊นฟ้า ตราบรอดนิพพาน ก็มีโดยประก๋านดังกล่าวมานี้แล กิริยาสังวรรณนาเตสนายังมัทรีบั้นปาย อันประดับประดาไปโดยคาถาว่าได้ 90 ตั๊น ก็สมฤทธิเสด็จบูรมนต์กาละคนเต้านี้ก่อนแล